เนาะ มื้อนี้เราก็จะมาปลดล็อกเครือข่ายเนาะ Samsung เนาะแทบทุกรุ่นเนาะ ให้มันสามารถใส่เครือข่ายอื่นได้เนาะ มือถือที่ล็อกเครือข่ายของสาค่าย Samsung ด้วยโปรแกรม Magma Tool เนาะ อ่าก่อนอื่นมาเลยเราก็จะมาเบิ่งอ่ารุ่นที่มันรองรับและมัน support สามารถปลดได้มันมีรุ่นหยังแหน่ก็มาเบิ่งในนี้เนาะ ส่วนราคาก็เบิ่งทางหลังมัน มันจะบอกราคาเท่าใดเนาะรุ่นหยังที่มันรองรับ ส่วนมื้อนี้เราจะมาปลดก็คือเป็น เจ หก Plus เนาะ เจ หก หนึ่ง ศูนย์ เอฟ อ่าก่อนอื่นมาแล้วเราจะมาก่อนที่เราจะปลดเราก็ไปเช็ค เอ ดี บี ก่อนว่ามันเชื่อมกับคอมแล้วบ่ เช็ค เอ ดี บี ฟรีเนาะฟรีเนาะบ่ได้เสียเครดิตอันนี้ อ่ากองเฮานี่มันยังบ่ได้เนาะ ฉะนั้นถ้าว่าไผที่ยังขึ้นแม่มาแบบนี้แสดงว่าเจ้ายังบ่ทันได้เปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่ายังบ่ทันได้เปิดอัน เอ ดี บี เนาะวิธีการก็ให้เจ้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่เกี่ยวกับหรือว่า about เนาะไปที่ อ่า build number หรือว่าอัน อิหยังแล้วก็คลิกย้ำๆประมาณจักเจ็ดครั้งเนาะมันจะเด้งนักพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาไปคลิกผู้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็คลิก ข้อปกป้อง ยู เอส บี เนาะเปิดแล้วก็ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราเชื่อมเชื่อถือกับคอมเครื่องนี้เสมอคลิกติ๊กถูกแล้วก็คลิกโอเคไป ถ้าว่าไผที่บ่เด้งเนาะก็ถอดสายเสียบใหม่เนาะถอดสายเสียบเข้าใหม่ มันก็จะเด้งถามแต่ว่าไผที่ยังบ่ถามอีกเนาะให้เจ้า อ่ากดดอกจัน สี่เหลี่ยมแปดศูนย์แปดนะกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์แปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเนาะให้เจ้ามาเลือกโหมดตัวนี้ถ้าว่าเจ้าบ่เลือกโหมดตัวนี้มันจะบ่ได้เนาะหลังจากเลือกแล้วก็มาคลิกลองเช็คอีกครั้งอ่ะ เนี่ยมันยังบ่ขึ้นเนาะอ่าวันนี้เราจะมาอนุญาตเชื่อมต่อเชื่อถือคอมเครื่องนี้เสมอ อ่าแล้วบัดนี้เราจะมาติ๊กอีกครั้งนึงบัดนี้ นี่มันจะเด้งขึ้นมาแป๊บนึง เนี่ยบ่ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้แสดงว่ามือถือเราเชื่อมกับคอมแล้วเนาะ เชื่อมกันแล้วเชื่อมต่อแล้ว อ่าขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนการปลดล็อกเนาะ แป๊บนึง มันยังบ่ขึ้น ให้เจ้ามาเลือกเอาในโหมดอ่าโหมดตัวนี้นี่มันเป็นอีกโหมดหนึ่งเนาะ อ่ามันจะบ่คือกัน ถ้าว่าเราจะปลดล็อกซิมเดี๋ยวเราจะเลือกอีกโหมดหนึ่ง อ่ามา เขียนพิมพ์ค้นหาเบิ่งมันมีบ่ เจ หก หนึ่ง ศูนย์ เอฟ บ่มีเนาะเห็นบ่โหมดนี้บ่มี บ่มีจะมาเลือกเอาโหมด เอ็ม เอส แอล เนาะ Unlock คลิกในนี้เห็นบ่มันจะมีรุ่นของเราคลิกเลือกเอาก็ได้คลิกเลือกเอาเนาะหรือว่าไผบ่อยากเลือกก็สามารถพิมพ์ได้เลื่อนเลื่อนเอาก็ได้บ่มีปัญหาหยังเนาะแล้วก็เบิ่งราคาที่รุ่นรุ่นที่เจ้าจะปลดว่ามันมีบ่แล้วก็เบิ่งราคามันอ่ารุ่นของเราก็คือ เจ หก Plus เนาะใช่ล่ะเด้ๆๆ เจ หก Plus อ่า เจ หก Plus เทิงๆ เจ หก Plus ใช่ป่ะนี่ๆๆๆนี่แล้วก็มีสามเครดิตเนาะแล้วก็มาคลิกในโหมดนี้อีกเนาะแล้วก็มาเช็ค เอ ดี บี อีกครั้งหนึ่งว่ามันแน่ใจว่ามันเชื่อมแล้วบ่เช็คอีกครั้งโอเคเชื่อมเนาะนี่ก่อนเจ้าจะเนี่ยจะมาเลือกในโหมดนี้เนาะแต่ก่อนจะไปตัวนั้นให้จะมาเอามาในนี้แล้วก็คลิก unlock ตัวนี้เนาะแล้วก็คลิกมาในนี้แล้วก็เอาซิมออกก่อนนะใครที่มีซิมแล้วก็คลิก unlock เลยอย่าใส่ซิมเข้าไปนะแล้วก็คลิก unlock แล้วก็รอถ่าก่อนนี่ถ้าใครที่มีซิมในเครื่องถอดออกก่อนเนาะแล้วแล้วจะมาคลิก unlock แล้วก็รอถ่าโปรแกรมมันจะรีดโค้ดขึ้นมาเนาะอ่าบอกก่อนนะบางเครื่องเวลาเจ้าใส่ซิมเครือข่ายอื่นที่ว่ามันบ่รองรับมันจะถามโค้ดเนาะถามรหัสผ่านอ่าโปรแกรมนี้มันก็จะรีดโค้ดขึ้นมาเนาะแต่ว่าโปรแกรมนี้ปกติเวลาเฮาปลดเฮาคลิกแล้วถึงว่ามันจะขึ้นมาโค้ดแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ใส่ก็ได้เนาะมันจะผ่านเลยแต่ถ้าว่ามันถามอะไรก็มาใส่เด้บ่มันจะมีคำว่าอ่า device เนาะ eight for unlock code เนาะ enter มันมีเลขศูนย์สี่โตเห็นบ่เออเลขศูนย์แปดโตเนาะแล้วเราก็สามารถเอาโค้ดนี่ไปป้อนเวลาให้เจ้าเอาซิมเข้ามือถือเจ้าเนาะปิดเปิดมือถือเจ้าแล้วก็เอาซิมเข้าซิมที่เจ้าจะใส่มันจะเด้งขึ้นมาให้ถามโค้ดถ้าว่ามันถามแล้วก็เอาโค้ดที่ว่ามันเด้งขึ้นมาในนี้ของแต่ละรุ่นมันจะเด้งบ่คือกันอันนี้มันศูนย์แปดโตก็มาใส่ป้อนใส่แล้วก็คลิกอันโอเคตกลงไปเนาะแล้วมันก็จะคืนมาคืนเครือข่ายสัญญาณขึ้นมาแล้วจะก็ลองเช็คเบิ่งโทรเข้าโทรออกได้บ่แล้วก็ลิ้นเน็ต สามจี สี่จี ได้ปกติบ่เนาะแล้วก็ปิดเปิดเครื่องมันยังคือเก่าบ่เนาะถ้าว่ามันคือเก่าก็โอเคผ่านเนาะบ่มีปัญหาหยังอ่าแต่เดี๋ยวนี้เฮาใช้ลูกค้าเช็คก่อนเนาะรอท่าแป๊บนึง โอเคเนาะ ลูกค้าบอกว่าเครื่องนี้ผ่านได้แล้วเนาะ อันนี้เราปลดใส่ซิมลาวเนาะ เป็นเครื่องไทย เด้มันก็บอกในเทิงนี้เห็นบ่ อ่า เครื่องที่เรารีดมานี่เนาะ เฟิร์มแวร์นี่ คันที่ประเทศไทยเนาะ เป็นเครื่องติดไทยบ่ หรือว่าประเทศใดวะ เซลโค้ด ที เอ็ม อาร์ น่าจะเป็นไทยนี่แหละเนาะ แล้วก็มา อ่า เฮามาปลดใส่ซิมลาว Unitel หลักห้า หลักเก้า หลักเจ็ด หลักแปดเนาะ ที่จะออกมาใหม่ๆ รองรับทุก ทุกค่ายทั่วโลกเนาะ แต่โปรแกรมนี้มันเป็นเสียเครดิตเนาะ ส่วนโค้ดตัวนี้ เจ้าอยากเก็บไว้ก็เก็บเนาะ ถ้าว่ากรณีมันถามเทื่อหน้า ถ้าว่าบ่อยาก บ่อยากเก็บมันก็ปกติมันบ่มีปัญหาหยังเนาะ ถ้าว่าจะใส่ค่ายอื่น ถ้าว่ามันกรณีเนาะ ถ้าว่ากรณีจะใส่เปลี่ยน เปลี่ยนใส่ค่ายอื่นมันอาจจะถามอีก แต่เราบ่แน่ใจ แต่เราบ่ได้ลองเบิ่ง แต่ถ้าว่ามันถามก็ใส่ ถ้ามันบ่ถามแล้วก็แล้ว แต่ปกติมันจะบ่ถามแล้วเนาะ เจ้าก็สามารถเอาใส่ได้ปกติเลย ปิดเปิดเครื่องได้ ล้างเครื่องได้ แต่ว่าอันถ้าว่าไผกรณีไผที่ไปลงเฟิร์มแวร์ใหม่เนาะ ไปอัพรอม เปลี่ยนรอม เปลี่ยนหยัง อันนี้บ่แน่ใจว่ามันจะคงอยู่คือเก่าบ่ อันนี้เราก็ยังบ่ทันได้ลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าถ้าว่าล้างเครื่องนี่บ่มีปัญหาหยัง เราเคยแล้ว เราลองแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ถ้าว่ากรณีจะไปอัพรอมอัพหยังนี่บ่แน่ใจเนาะ อ่า คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ถ้าว่าใครที่สนใจอยากปลดล็อกอ่า เครือข่ายก็สามารถติดต่อได้เนาะ ปลดออนไลน์ ปลดออนไลน์เลยเนาะ บ่จำเป็นต้องส่งเครื่องมา หรือว่าใครที่สนใจอยากได้เครดิต อยากซื้อเครดิตก็สามารถติดต่อเฮามาได้เนาะ รับซื้อทุกเครดิตครับ บ่ว่าจะเป็นเครดิต อ่า ปลดล็อก เอฟ อาร์ พี หรือปลดล็อกรหัส เออ หรือว่าปลดล็อกเครือข่ายเนาะ สามารถเติมได้ทุกแบบเนาะ อ่า จบเพียงเท่านี้ ขอขอบใจ